หิมะเริ่มตกแล้ว
ยืมน้องมาทั้งนั้น
ตอนนี้ประมาณ 6 โมงจะครึ่ง
เอานะ
หนึ่งเอาเลย
หนึ่งสอง
อย่าไปทำรถเขาเป็นรอยนะเนี่ย
เอานะ
เออ
หนึ่งสอง
ไปขึ้นรถเถอะ
我不爱无聊人间，只偏爱你眉眼。如果你也有时间，陪我把这风景都看遍。
ไหน ไหวไหมครับ
我不爱无聊人间，只偏爱你眉眼。如果你也有时间，陪我把这风景都看遍。我不爱无聊人间，只偏爱你眉眼。如果你也有时间，陪我把这风景都看遍。我不爱无聊人间，只偏爱你眉眼。如果你也有时间，陪我把这风景都看遍。我不爱无聊人间。
ลงมาจากที่พักนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อน 6:30 เขาให้มากินข้าว 6:30 มีกระเป๋า ไปดูสิ เฮ้ย นั่นไงเห็นเป็นฝอยลงมา
เออจริงด้วย ถ่ายคลิปหน่อยดิ ถ่ายคลิปหน่อยดิ
หิมะเริ่มตกแล้ว
ยืมน้องมาทั้งนั้นฮะ
ยังเป็นละอองละอองอยู่
อันนี้ของพี่เปิ้ล ถ่ายหน้าโรงแรมหน่อยไหมพี่เปิ้ลบอกว่าไม่มีหมวกเอานี้เลยพี่
ตอนนี้ประมาณ 6 โมงจะครึ่ง เราออกมาดูหิมะแรกในชีวิตกันครับ
มาแล้วหัวล่ะ
สุดๆ เป็นหิมะแรกในชีวิต ไปเช้าเป็นบุฟเฟ่เข้าไปเลย ดันดันสิ
ไม่เปิด
เนี่ยหิมะเกาะขนมาเลยเนี่ย ไหนอยู่เฉยดิเนี่ย เนี่ยหิมะเกาะขนมาเลยไป
โอ้โหต้องถอดแล้วล่ะ
ในนี้ฮีเตอร์เว้ยร้อนเลย
เรานั่งไหน
นั่งไหนก็รวมๆมาไว้แล้วกัน
เรานั่งตรงนี้ดีกว่า
เออ
ใกล้อาหาร
ชุดดริปกาแฟ
เปิดต้องถอดเสื้อผ้า ไข่ต้มไง
สารพัดผักจานนี้ มีเนื้อสัตว์นิดหน่อย ตอนนี้กี่โมงอะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
ค่ะตอนนี้7:30แล้วเรากำลังจะเดินทางไปเมืองหิมะนะคะ
ไป
เป็นคือกลมน้อยเขาไหม เห็นหลังคาบ้านเขาไหมโซฟาที่เป็นสีขาวๆสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรนะ
ไม่เห็นเลย
คือเอกลักษณ์ของเขา
โอ
นะครับถ้าเห็นบ้านอย่างลักษณะอย่างนี้สไตล์นี้ก็คือบ้านเผาเชียง
้
นะครับ เผาเชียง
มองไม่ค่อยเห็นเลย
บางท่านน่าจะรู้จักม้าเฉียว
ต้องปิดไฟอ่ะปิดไฟหน่อย
สามก๊กสามก๊ก
ปิด
สามก๊กม้าเฉียวก็คือเผาเชียง
ม้าเฉียว
โอ้ยปิดไฟมองไม่เห็นข้างนอก
ปิดไฟปิดไฟโอเคโอเค关灯关灯ก็ได้มาก็ได้关灯ก็ได้ข้างไว้มี โอเค อย่างนี้เลยเห็นวิวชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราเจน้ำให้
ไม่ต้องแจกก็ได้
พี่ไม่หนาวเหรอพี่
อืมชอบครับ
ชอบอ่ะ ยังไม่สบายนะ
อืม
เนาะ อยู่เมืองไทยพูดแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองจีนดีกว่า
หิมะตก ชุดอะไรคะเนี่ย
ซ้อมก่อนค่ะพี่
ออกเทนเป็นไงเจอหิมะตกด้วย นั่นแหละโอ้
พ่อทีม
นู่นไปจับตรงนู้นไปพ่อเรียกไปตรงหน้ารถ บ๊ายบาย โอ้หิมะกำลังตกเลย
ใส่กระเป๋าให้หน่อย เดี๋ยวหนูขออีกรอบนึงได้ป่ะ เอานะ
หนึ่งเอาเลย
หนึ่งสอง
อย่าไปทำรถเขาเป็นรอยนะเนี่ย
เอานะ
เออ
หนึ่งสอง
ไปขึ้นรถเถอะ
เทนเอาป้าทำให้ มา
อ้าวแปะหน้าซะแล้ว
มาป้าทำให้ หันหน้ามา อย่างนี้นะ ถ่ายไงวะ
เอาเลย
อะไรหนึ่งสอง หันมา หันมา
ที่เราเล่นหิมะยัง
ใส่
ไปอีกประมาณชั่วโมงนึงมั้ง
นี่เขาให้เราถ่ายรูปที่ว่าหิมะกำลังตกเฉยๆเหรอ
แวะห้องน้ำ ครึ่งทาง มาแล้วมาแล้ว <laughs> บอกให้ไปชั้น2เลย จะสร้างใหญ่ไปไหนเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ข้างในก็มีอีกนะครับห้องน้ำนะ
ไป ถ่ายวิดีโอกันนะครับ ห้องน้ำหรู อ่างยังหรูอ่ะ เอ็มเข้าห้องไหนวะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอดู ห้องแรกเลยเหรอ เรื่องปกติ
ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะคะเลี้ยวซ้ายมือ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับ เข้าเลยครับห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ
ขยับไปเนี่ยดัง
โอ้โหไข่เจียว อยากกินยังมี3ที่นะครับ
爱善良存心财不衰，金根财神大不卖，财富如山不奇怪。财神来，福满宅，财源般金月开怀。
ตอนนี้เรามาถึงที่ลงรถทัวร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูธรรมชาติด้านในกัน เขาบอกว่ามันสวยมาก เฮ้ยหนาว โอ้ของฝาก ฮะ ไป อุ้ยขอโทษค่ะ
แม่เมา
诚心为本，财神爱，贤良存心财。
ตอนนี้เราอยู่บนรถทัวร์แล้วนะครับ เขากำลังพาเข้าไปน้ำตกข้างใน ก็เสียงดังนิดนึงเสียง เจ้าหน้าที่อธิบายโน่นนี่นั่น แล้วก็รถ ที่ล้อรถแล้วพันโซ่เวลาวิ่งก็สะเทือนดังแก๊ก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนอีกทีครับ เอาเลยเอาเลยพี่เปิ้ลสู้ๆ โอ้เขาหามุมแจ๋วอะเนี่ย
แบงค์น้ำยืนตรงนี้เนาะ เนี่ยข้างขนาบต้นไม้เราคนละข้าง
ต้องอยู่ภายในต้นไม้ภายในข้างในข้างใน
โอเคในต้นไม้ในต้นไม้เดี๋ยวมองไม่เห็นใน
ใน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคนั่นแหละแจ๋ว รีบลงถ่ายรูปแล้วก็รีบขึ้นนะครับจะได้ไปจุดต่อไปต่อ เพราะว่าเราจะได้นั่งรถ คันเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนรถ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วขึ้นได้เลยครับถ่ายรูปเสร็จแล้ว
นี่ครับเอาโซ่พันล้อมา ไม่งั้นขึ้นกันไม่ไหว ไงคะเจนี่
เจเน่ เจเน่หันมาเร็ว
ครับ เข้าห้องน้ำ แต่วิวสวยนะเนี่ย ดูวิวด้านหลังเราสิ หิมะขาวๆ วิวสวยมาก
财神手中金变会，财富之路畅心扉，金银珠宝堆成堆，幸福生活怎迷醉？鞭炮阵转响声脆，喜气洋洋满周围，相信神一把财神追，好运连连紧相随。财神来，福满载，财源旺，金月开怀，
เตรียมจะขึ้นไปข้างบนนะครับกระเช้า
笑颜开，富贵荣华滚滚来。
事业顺利不高抬，生意兴隆通四海。勤劳双手把财载，智慧头脑财路开。诚信为本财神爱，善良存心财不。
นั่งดีลูก ไหน ไหวไหมครับ สูดดมมันปูดปาดปูดปาด
ไป ไปเร็วอย่าไม่ได้ลูก หมวกก็ใส่ดิ ไม่เอามา
วิดีโอไปนู่นเลย เอามือซุกเสื้อไว้ก่อนสิ
วิดีโอเลย
ก็ถ่ายวิดีโออยู่
事业顺利不高抬，生意兴隆通四海。勤劳双手把财载，智慧头脑财路开。诚信为本财
วิวสวยมาก
爱，善良存
พี่เจ ถ่ายรูป
心财不衰。
新春的风儿轻轻吹，财神带着福瑞把门推。
笑容纷然好似那春阳美，财宝纷纷来相会。
东莫枪响吉祥的韵味，唢呐吹出喜庆的氛围。
盼望财神常住我家内，财运亨通不受累。
财神手中金变会，财富
ออกทางขวาเลย
各位游客朋友，这边有热饮哦，有阿拉吉吉奶茶、486年藏茶、
คนหนึ่งแดดหมดอีกคนหนึ่งเมมเต็มค่ะ
咖啡、酥油茶，又有高原反应
ห้องน้ำอ่ะ
ไอโชบิโช
的一杯
ห้องน้ำอยู่ไหน
486藏茶，有高原
หิมะตกอีกแล้ว
各位游客朋友，这边有方便面、香烤肠、眼镜、手套、帽子、围巾、披肩、鞋套，藏族特色擦擦文化，图书衣服。各位游客朋友，这边有方便。
顺利不高抬，生意兴隆，财运亨通不受累。
财神手中金变会，
โอ้ยลงมาแล้วนะครับ สุดติ่ง ข้างบนหนาวมาก ต้องเป่าออกซิเจนตลอดเลยเนี่ย ถ้ามาที่นี่ต้องมีติดไปเลยนะครับจะช่วยได้เยอะ พาสาวๆมาห้องน้ำ แล้วเดี๋ยวกลับไปขึ้นรถอยู่ตรงนู้น ไปครับเดินทางไปต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะไปไหนกันต่อ
心欢畅，笑颜开，富贵荣华滚滚来。
หิมะตกเห็นไหมครับ ปลิวลงมาเลย
心欢畅，笑颜开，
อากาศวันนี้สบายดีนะ
หิมะตกแล้ว
โอ้ยนี่หิมะวิ่งโอ้ยตกเยอะเลยด้วย
ตกเยอะมากๆ หิมะตกอ่ะ
โอ้ อากาศประมาณ3 องศาเชื่อไหมลองสิ โอ้ย
ผมว่าติดลบแล้วมั้ง
ถ้าติดลบ3
โอ้ย
ถ้าหิมะตกอุ้ยนี่ตก
ตกเยอะมาก
ประมาณนี้ถ้าตกเยอะเยอะเยอะมันจะลบ
ลงมาจากรถนะครับเข้าห้องน้ำก็จะมีศูนย์ของฝาก สวยๆเหมือนกันนะเนี่ย
财宝纷纷来相会。
红魔敲响吉祥的原味，唢呐吹出喜庆的氛围，盼望财神常驻我家内。
คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ
ก็เป็นตัวหนังสือตัวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
39 29
财神手中金殿会，
แปะตู้เย็นมั้ง
之路畅心扉，金银珠宝堆成堆，幸福生活存你嘴，鞭炮阵转响声随，喜气洋洋满周围。
เป็นไงมั่ง
สวยมากเลยค่ะหิมะแรก
火火过大年，家家户户贴对
หิมะแรกในชีวิต
联，百花迎春。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ไปขึ้นเขามานะคะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้ ประสบการณ์ครั้งนี้ต้องเตรียมความพร้อมมาให้ดีๆนะคะ ร่างกายต้องแข็งแรง ห้ามดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนขึ้น เพราะความสูงประมาณ 4,000 เมตร สูงจากน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ความกดอากาศค่อนข้างต่ำ หายใจลำบาก ต้องเดินช้าๆ ถ้าใครที่ไม่ได้พักผ่อนหรือนอนน้อย จะมีอาการวิงเวียนศีรษะหรือเหนื่อยมากๆ แต่เข้าไปแล้วประทับใจมากๆ มีความสุขมากเลยค่ะ ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาค่อนข้างเยอะนะคะ สวยมาก อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็น ดีใจมากๆเลย ก็วันนี้เราจะขอ ออกไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย